ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ Nick and Taki Smart ด้วยนะครับ ไป
Flash. All these 2D girls are so much better than Ash Cash, bitch. I'm looking at these waifus, they're looking like trash. I'm talking 0 to a million, they are no fucking match. Under my bed, that's where I keep that hentai stash. And just like my waifu, my we gon' end this shit with the crash.
Bro, bro, chill, that was too far.
語れない眠れない
เอาล่ะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมซามะนะครับ จะมาบอกแนวทางการเล่นเกมของ Anime Dimension นะครับใน Roblox สำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะสอนทุกอย่างเลยนะครับ เท่าที่ผมรู้มาทั้งหมดเลยนะ เกี่ยวกับผู้เล่นที่จะได้รู้ต่อจากนี้นะครับผม เอาล่ะครับ สิ่งแรกที่สำหรับมือใหม่ควรจะรู้ก่อนเลยนะ ที่ควรจะเริ่มเลยนะ จริงๆอ่ะ คือทุกคนเว้ย ทุกคนเกิดมาปุ๊บ ทุกคนก็จะเกิดมาประมาณแถวๆนี้ใช่ปะตามจุดอะ ทุกคนให้ทุกคนเดินรอบๆมาเจอกระดานนี้นะครับผม ถ้าทุกคนเจอกระดานอันเนี้ย มันจะเป็นโค้ดไว้ทุกคน ทุกคนสามารถเลื่อนได้นะ ปึ๊บ แล้วโค้ดอ่ะมันจะได้อะไร มันจะได้คูณ XP กับเพชรนะครับผม เวลาใส่โค้ดทุกคนเห็นนกปะ นกข้างซ้ายมือครับ ที่มันจะใกล้ๆรูปฟันเฟืองอะครับ นั่นแหละกดเข้าไปเลย และใส่ตรงกลางครับ โอเค ให้ใส่โค้ดนะครับผม และทุกคนอ่ะ ก็อาจจะมีเงินอ่ะพอที่จะซื้อตัวนะทุกคน ประมาณนั้น กดเข้าที่ร้านค้าครับ แล้วกดเข้าตัวละคร มันจะมีหลายตัวละครให้เราเลือกซื้อนะครับผม ถ้าชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นประมาณนั้น แต่ถ้าให้แนะนำว่าตัวไหนตึงๆอ่ะ ตัวไหนแบบว่าดีๆสำหรับต้นเกมนะ ผมแนะนำว่าตัว 2,500 ครับ น่าจะดีที่สุดในบรรดาทั้งหมดเนี่ย ยกเว้นตัวนี้นะ มันตัวเติม ตัวเนี้ยดี แต่ว่าถ้าเงินไม่ถึง ถ้าอยากได้ตัวเร็วๆอ่ะ แนะนำเป็นเซเบอร์กับ Dark Saber นะครับผม แต่ถ้าเคลียร์คลิปไวๆ Dark Saber ดีกว่า ประมาณนั้น เพราะว่าผมก็ใช้ Dark Saber ตอนต้นเกม มันจะเป็นประมาณนี้ และในส่วนการถัดต่อไปนะครับ จะเป็นการลงนะครับ ก็จะกดเข้าที่ Play เลยนะครับผมก็จะมี Dimension Raid แล้วก็ Speed Raid นะครับ หลักๆนะ แล้วก็จะมีโหมดแบบว่าแยกๆอีก 4 โหมดนะครับผม อันแรกเลยก็เป็น Story ที่ทุกคนควรลงนะครับ เพื่อให้ได้เลเวลเนาะ ตามเลเวลเลยทุกคน ลงไปเลย และอันที่2นะครับ raid ก็จะต้องรอทุกชั่วโมงนะครับ ทุกชั่วโมงของ 10 นาทีแรกนะทุกคน อย่างเช่นแบบว่าบ่ายโมงก็ต้อง มันจะอยู่แค่ยันบ่ายโมง10 นาทีนะครับ ให้ทุกคนลงไปเก็บของนะ มันจะมีตัวให้ ก็ทุกคนลองกดดูแล้วมันจะมีโอกาส drop ของแต่ละตัว อยากได้ตัวไหนลง raid นั้นเลยครับ
และในส่วนของ raid นะครับ พอเข้ามาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งคู่มือสอนแล้วก็การลง raid นะครับ และในส่วนของการเข้า raid นะครับ raid ก็จะมีเป็นประมาณนี้ทุกคน เราสามารถเล่นเพื่อได้ตัวตาม raid นะครับ คือตัวตาม raid ก็หมายความว่าถ้าเราเล่นด่านนี้มันจะมีตัวประจำ raid อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นแทงคูดนะครับ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ตัวเลย อย่างอันนี้ก็เป็นเรนโกคูนะครับผม เราก็เลือกลงได้เลยตามใจชอบ แล้วจะมีเปอร์เซ็นต์ drop นะครับผมตามที่มันบอกเลย
Speed Raid นี่ก็เป็นการลงเอาของอะครับทุกคนแล้วก็มันจะมีร้านค้าเฉพาะของมันเว้ยเห็นปะ ตัวมัน rare จริงพวก Speed Raid ผมยังไม่มีเลย และในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นแบบว่าด่านแยกๆนะทุกคนมันก็ทุกคนลองไปหาลงกันเองนะมันก็จะมีแบบว่า raid drop อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแล้วก็มี AFK แล้วก็มีการทดสอบตัวนะครับทดสอบตัวก็จะเป็นตรงนี้เลย ตรงรูปเซเบอร์ครับด้านล่างสุดเลยเนาะ ประมาณนั้น และตามจุดต่างๆเนี่ยก็มันก็คือการกด play อะครับทุกคนแต่ว่ามันมาเป็นแบบว่าจุดให้เรา warp ไปเฉยอะเราเข้าไปมันก็จะ warp ประมาณนั้นครับก็จะเป็นส่วนของการ์ดนะครับผมการ์ดก็จะมี ถ้าทุกการ์ดหาจากไหนใช่ไหมทุกคนทุกคนกดไป story กดสร้างเห็นปะมันจะมีโอกาส drop ตัวละคร มี drop การ์ดนะครับผม มันจะเป็นตามเลเวลด้วยนะทุกคนก็ถามว่าเปลี่ยน story แต่ละอันแต่ละทีก็ควรเปลี่ยนการ์ดครับผมแต่การ์ดพวกนี้หาได้จาก raid นะครับ ที่เป็นรูปตัวละครเนี่ยทุกคนมันถือว่าดีที่สุดแล้วนะแต่ว่าโอกาสมัน drop น้อย แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับก็จะมีเป็นประมาณนี้ ก็แรกๆมันก็จะให้มาประมาณช่วงแบบ ต้นเกมนะก็จะมีนารูโตะลูฟี่ อิจิโกะโกคูประมาณนั้นก็ลองหาใช้ดูถ้าชอบแล้วก็มี costume นะครับผมซึ่งเป็น skin นะครับที่สามารถหาซื้อได้จากร้านค้านะทุกคนเนี่ยกดร้านค้าปุ๊บ เห็นปะ แล้วกดชุดแต่งกายเห็นปะมันจะมี skin โคตรเยอะผมชอบจุดเนี้ยของเกมอ่ะเพราะว่ามัน skin มาจากอนิเมะอะทุกคนเห็นปะ หลายอย่างเลยน่ารักมีแพนด้าด้วย โคตรดีมีเลมกับแรมด้วยสวยจัดเลยอะ แล้วก็ในจุดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจุดของสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นเพจนะครับเนี่ยดู เห็นปะสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราใส่ skin ให้สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ เราใส่ skin ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยกดชุดแต่งกายแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ใส่เนี่ยมันจะมีให้ใส่เห็นปะให้ใส่ของ3ตัวละครตัวละครใส่ได้3ตัวนะครับผม แล้วก็จุดของอุปกรณ์เสริมนะครับหาได้จากไหนก็หาได้จากพวกดันนะครับแต่ว่ามันต้องเป็น story ระดับสูงนะทุกคนเนี่ย เห็นปะมันจะมีชิ้นส่วนเห็นปะอาวุธของแต่ละตัว แต่ผมอะยังไม่เคยได้เลยนะผมได้แค่จากของเนี่ย ด่านแบบพวกเนี่ยเห็นปะ มัน drop อะ 2% อะ ส่วนตัวละครก็ผมก็หาจาก raid ทั้งนั้นเลยนะครับตัวละครแบบลูฟี่อะไรอย่างเงี้ยพวกลูฟี่พวกเนี้ยหาจาก raid ทั้งนั้นเลย แบบมีโอกาส drop ได้ไง แล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้า raid ด้วยนะครับถามว่าเล่น raid แล้วได้อะไรก็จะได้เป็น เขาเรียกว่าโทเค็นอะประมาณแบบเนี่ยเหรียญมงกุฎอะเห็นปะ เราก็สามารถเอามาแลกกับตัวละครได้แต่ว่าผมไม่ได้แลกนะครับผม ได้แบบว่าฟรีอะทุกคน แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับ ก็จะมีการ awake ได้ด้วยนะทุกคนเห็นปะอย่างลูฟี่อ่ะผม awake ไปแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ นี่คือลูฟี่ปกตินี่คือลูฟี่ awake ก็จะได้เป็นแบบว่าได้ skill ที่ 5 มานะครับผมเพราะว่าลูฟี่มี 5 skill แต่ตัวไม่มี awake จะมีแค่ 4 skill นะครับประมาณนั้น แล้วก็ในการส่วนของการแบบว่าพัฒนาตัวละครเว้ยมันจะมีแบบเนี่ยเห็นปะเห็นข้างๆตัวลูฟี่ปะแล้วมันจะมีเนี่ยเห็นปะกดเข้าไปเลย เห็นปะเราสามารถอัปเกรดแบบว่าเขาเรียกว่า stack ของตัวละครเราได้อะ เหรียญ stack หาจากไหนก็หาจาก ทุกคนกดไปที่ play นะครับผมแล้วกดสร้างไปเลยครับ มันจะเป็น Infinite Mode นะครับเนี่ย มันจะมีโอกาส ฟาร์มแบบพวกเหรียญเอาไว้อัพ stack แล้วก็ฟาร์มแบบพวกการ์ดอะไรเงี้ย แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ถ้าถามว่าการ์ดแบบไหนที่ผมควรแนะนำให้มีโอกาส cri แล้วก็ damage critical แล้วก็พลังโจมตี 3 อย่างเนี้ยอยู่ในการ์ดอะบวกเยอะๆอะเอามาเลยเว้ยทุกคนมันดี มันดีมากเว้ย แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับผมแล้วก็บ่อยมากเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยอีเวนต์น่ะตอนเนี้ยมันจะเป็นอีเวนต์ของโซโลเว้ย เอออีเวนต์เนี่ยคือเราต้อง login ตามเวลาเว้ย ประมาณ login ตามเวลาแล้วเราก็เอาไปสุ่มให้ได้แบบว่าพวกโซโลหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีในส่วนของ quest นะครับผมเนี่ย quest ที่เราต้องทำราย วันนะครับ มันก็จะมีให้เล่นตามโหมดนะทุกคนไม่ยากไม่ยาก ให้เล่นตามโหมดแล้วก็ quest รายอาทิตย์นะครับผม แล้วก็มี Battle Pass นะครับ เหรียญ Awake อะเห็นทุกคนเห็นไอเหรียญ Awake สีชมพูนี่ปะเออมันเนี่ยคือมันหาจากพวก pass นี่แหละทุกคนเนี่ยเห็นปะมันก็จะมี drop ถ้าเราขยันเล่นอะประมาณนั้น รับไปเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปลง story ให้ดูนะครับ ไป ว่ามันจะได้อะไรมั่งเดี๋ยวไปลง story ให้ดู จะลงอันนี้แล้วกัน เป็น hard mode hard mode อ่ะ จะมีโอกาส drop การ์ดเพิ่ม1ใบนะครับผม แล้วก็ได้ EP เยอะขึ้น แล้วก็ ตายได้3ครั้ง มันไม่เหมือนโหมดปกติ โหมดปกติมันตายได้ครั้งเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราจะสร้าง สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ มันก็จะมีตรงนี้กดเห็นปะเข้าร่วม เห็นปะคนอื่นก็สร้างไว้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นคนเดียวดู ไป drop การ์ดไป drop การ์ด ส่วนเงินนะครับ เงินนี่สามารถใช้ในการอัพการ์ดนะครับ ส่วนการ์ดอะที่เราไม่ใช้แล้วเราก็ขายกลับเป็นเงินได้ เสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ จะกลายเป็นคูณ EXP คูณ 2 นะทุกคน
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hear me.
โอเคครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกด ready ได้แต่เราไม่กด แล้วบอกเลยว่าโคตรเกลือ เฮ้ย การเล่นของเราครั้งนี้ก็ได้ภารกิจมาหนึ่งอันแล้ว กดรับไปเลย แล้วก็จะมีสะสมเพื่อแลกรับสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับ แต่บอกเลยตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมโคตรมหาเกลือเลยทุกคน ก็เอาเป็นว่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Anime Dimension ไม่ค่อยเข้าใจอะไรยากนะครับ เพราะว่าเกมเล่นง่ายนะทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนก็ลองไปหาโหลดไปหาเล่นกันนะครับผม แล้วก็สามารถลง raid ได้นะ นี่มีเวลาบอกเวลา raid มันเปิดนะทุกคน พยายามลง raid นะครับ เพราะ raid มันจะได้ตัว แต่แนะนำต้นเกมให้เก็บเวลก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่มี damage ไปเก็บ raid นะครับผม แนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปแล้วครับผม